อ่าสองขั้นเลยขอเฮงๆนะเดี๋ยวไปขอพรหลวงพ่อโตนะ
ดูดวง
อ่าชีวิตครับชีวิตข้าราชการ
อาจจะถูก ถูก
เป็นแม่พิมพ์ของชาติ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วอย่าลืม ลอตเตอรี่
เข้าไปเลยครับ
ถ้ามีตังค์ก็
อ่าคณะคุณครูนะ
ต้อง ซื้อลอตเตอรี่ให้เขาหยิบเอง
อ่าวันนี้คณะคุณครูยังได้มีโอกาสมาเจิมหน้าหน้าทองเดี๋ยวกลับไปแล้ว
เอาได้เลย โอ้นี่ชื่นใจ ใส่ไว้ก็ใส่ลงไปโอ้ชื่นใจหยิบเข้าไปโอ้เดี๋ยวมาให้โกศลมันก็ได้นะ ไปมากันแล้วนะวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆแล้ว โกศลไม่ต้องกินข้าวกินมื้อเดียวเลยคนมาเยอะ เออเอาสาธุเอาเข้าไปครับเออเข้ามาพร้อมๆกันแหมจะให้เรียกมาอยู่แล้ว อ่ะนะถ้าจะรับเหรียญก็แกนะเอาเอาหนูเข้ามาอ่ะทางนี้เดินหน้าไปหน่อยเออ
นะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทีภ วันตุเต
พี่น้องผมมาเนี่ยมาจากสังขะเนี่ย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมอบวัตถุมงคลเดี๋ยวออกมาแล้วรับวัตถุมงคลที่ผมนี่ได้นะ
พี่น้องชาวบ้านเรามาเยอะนะเออถ่ายรูปไปบ้างแหมชื่นใจเนี่ย เนี่ยเพราะว่าเจอโฆษกบ้านเดียวกันด้วยโอ้โห พี่วัดพี่น้องผมมาเยอะนะวันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์หน่อย โฆษกคนนั้นก็อยู่ราชบุรี ผมอยู่สังขะ หลวงพ่ออุตมะประพาน เจอหน้าหน้าทองนิ่งเด็ดโอ้ชื่นใจ นี่ต้องอย่างนี้ทำไม พี่น้องเราเดี๋ยวจะไปไหนต่อบอก เราได้นะเราก็จะไปด้วย เอาสาธุเอาเข้าไป